นะคะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH นะคะ เสียงอัดแปลกๆนะคะ เพราะใส่แมสอยู่ตอนนี้ อากาศไม่สามารถอ่าสูดเข้าหายใจได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับบนโลกที่มีแต่สีขาวเต็มห้องไปหมดเลย น่ากลัวมากนะคะเวลาสาวโดนลมควัน <laughs> เอาไม่เป็นไรนะคะ ก็มีจี้ใหม่เข้ามาอีกแล้วนะคะ อัปเดตใหม่จี้ข้างล่างบัตรเชิญที่ดีที่สุด ดีอีกแล้ว ดีตลอดก็เก่งให้มันได้ตลอดเรื่องนี้ มีเวอร์ชั่นบัตรเชิญโล่มาร์เบิ้ล!นะคะ กับบัตรเชิญบอทจับเนาะเขาเรียกบัตรเชิญแมงมุมนั่นเอง นะคะ รอบนี้แต่ว่ามันมี เลหลังอยู่นะ ก็มีการ์ดกับดักอันนี้ก็มี dark แล้วนะคะ เราทำ dark ดีกว่า อันนี้ก็ฟองสบู่ก็มี dark แล้วนะคะ เราทำ dark ดีกว่า อันนี้ก็มี dark แล้วนะคะ เราทำ dark ดีกว่า อันนี้ก็มี dark แล้วนะคะ ก็รอทำ dark ดีกว่า อันนี้ก็มี dark แล้วก็รอทำ dark นะ อันนี้ก็ dark เหมือนกันก็รอทำ dark นะคะ ซึ่งฉันจะเชื่อว่าอีสองอันนี้เดี๋ยวมันก็จะเข้า dark นะคะ แต่ชั้นแรกก็ว่าจะทำสองแต่ไปไปมาไอ้ฉันทำแค่บัตรเชิญโลกเก็บไว้ก่อนดีกว่าเผื่อเอาได้ใช้เพราะว่า ไปดูเปอร์เซ็นต์นะคะ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่เออ ถ้าคิดว่าถ้าเป็น dark ก็คงไม่น่าจะเพิ่มอะไรมาก อืม อย่างบัตรเชิญโล่เนี่ยก็หกสิบเจ็ดห้าห้าห้าถ้าเป็น dark ก็น่าจะเป็นหกสิบไปที่ชาร์จโล่นะ ฉันว่าบัตรเชิญอาจจะไม่แปดแต่ถ้าบัตรเชิญแปดสิบก็คือน่าจะดีหน่อยก็อาจเดี๋ยวค่อยๆว่ากันตอนเป็น dark ส่วน อีอันนี้นะคะ เออ เป็นแมงมุมห้าห้าหรอ ไม่แสดงผลบวกสามสิบเป็นแปดสิบห้า สองครั้งมีโอกาสการันตีนะร้อยกว่า ก็ดีแล้วก็บัตรเชิญก็เจ็ดสิบห้าจริงๆก็ว่าจะทำเหมือนกันเพราะว่าเปอร์เซ็นต์บัตรเชิญค่อนข้างสูงนะ ถือว่าถ้าทำสองอันก็ดีแต่ว่าฉันว่ารออันนี้ dark ดีกว่า dark ก็น่าจะเป็นหกสิบเลยเหรออู้ฉ่ำอยู่นะดักแมงมุมหกสิบแต่ทำไมมันกลายเป็นแมงมุมต่อยแล้วนะ คือแบบ โมเดลนี้ก็คือวุ่นวายวุ่นวายไปหมดนะคะแต่อันนี้น่าทำนะ เพราะว่ามีมาเบิลคืนแล้วก็มีบัตรเชิญในตัว แล้วก็มีโล่อีกต่างหากมีสามความสามารถเลยนะ ค่อนข้างดีตัวนี้ เนาะมี limited ด้วย เพิ่มความสวยงามแต่ก็ไม่ได้อะไร หย่อนลาเช่นเดิมนะจ๊ะไปดูวัตถุดิบไหมหาอะไรบ้างนะ หาเค้กเหรอ เค้ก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 ก็ไม่ใช่หรอ เป็นบัตรเชิญเออนี่นะเค้กปาร์ตี้จริงด้วย <coughs> เค้กสี่เนาะ A สองมีสามสิบสองกับแปดใช่ไหม ไปหากัน อัตรา การออกอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ถือว่าดี นะคะ มีเพชรอยู่ทั้งหมด แปดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ เพชรนะ มาดูว่าเราจะเสียเท่าไหร่ในการเปิดหาบัตรเชิญแปดชิ้นหรอ ก็ขอให้ถูกๆละกันนะคะเรื่องนี้ เอมาแล้วหนึ่งชิ้นนะคะเหลืออีกเจ็ด อ่ะชิ้นที่สองนะคะเหลืออีกหกเฮ้ยมารัวเลยเว้ย เลิศอันนี้เท่าไหร่ละสามเนาะ อุ้ยมาอีกแล้วเหลือเท่าไหร่อ่ะ สี่ครึ่งทางแล้วปะ ปลาเหลืออีกสามชิ้นนะคะทุกคน มาแล้วเอ้ยชิ้นที่หกเหลืออีกสองชิ้นนะคะเรื่องนี้ อีกหนึ่งชิ้นเท่านั้นให้มันจบนะคะดาราสาว ที่แปดครบจบนะจ๊ะเรื่องนี้ออกยากจริงๆ เรียบร้อยนะคะทุกคนก็หามาแล้วนะกับจี้ เค้ก birthday บัตรเชิญมามอนนะคะมามอนนะมาเบิลนะเราเสียไปทั้งหมด ห้าพันสามร้อย เพชรนะคะเรื่องนี้ก็ถือว่าดีตอนแรกกะว่าจะทำสองจี้นะคะจี้ใหม่ทั้งบอท ทั้งบัตรเชิญบอทกับบัตรเชิญโล่แต่ว่าใช้บัตรเชิญโล่ดีกว่าฉันมีความคิดว่าเดี๋ยวถ้าหมวกพาลาดินมาก็อาจจะต้องเอาหมัดเพชรออกแล้วก็น่าจะว่างจี้หนึ่งก็น่าจะใส่อันนี้ ก็ทำเก็บเอาไว้มันเป็นสร้างโล่สองชั้นเนาะแต่จริงๆเดี๋ยวอนาคตเราก็ต้องเปลี่ยนแล้วเราต้องต้องใช้จี้ที่มันเป็นซูเปอร์โล่นะ แต่ก็กว่าจะมาเนาะก็ทำเผื่อไว้ละกัน ห้าพันสามร้อย ก็ไม่ได้แย่นะคะ เออก็เดี๋ยวรอเวอร์ชัน dark มาไม่รู้ว่าตอนไหนก็มีก่อนใช้ก่อนนะโอเคเนาะ อ่ะก็ถ้าใครทำอีเวนต์นี้ก็ขอให้โชคดีนะจ๊ะเจอกันใหม่ในอีเวนต์หน้าสำหรับวันนี้ก็안녕นะคะทุกคน